ครับถ่ายเกียร์ทดชนิดนี้ให้นะครับ เกียร์ทดชนิดที่ว่า เข้าด้านนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเข้าด้านนี้เนี่ยอัตราทด ตัวนี้จะหมุนห้ารอบนะครับ ห้ารอบนี้จะหมุนไปหนึ่งรอบนะครับ เกียร์ทดแบบนี้นะครับ ถ้าทดด้านนี้เนี่ยถ้าอันนี้หมุนหนึ่งรอบนะครับ อันนี้จะหมุนไปห้ารอบ คือเราจะใช้ให้ เพิ่มแรงบิดเราก็จะเข้าด้านนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะช้าลง แต่ถ้าเราต้องการเพิ่มรอบ เพิ่มจำนวนรอบนะครับ เพิ่ม speed นะครับ ก็เอาเข้าด้านนี้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ใช้ตัวเกียร์ตัวนี้ ใช้ได้กับมอเตอร์ ประมาณหนึ่งแรงม้านะครับ ไม่เกินหนึ่งแรงม้า อัตราทดหนึ่งต่อห้านะครับ อยากให้รอบเพิ่มขึ้นห้าเท่า ก็คือเอาเข้าตรงนี้นะครับ เพลาด้านนี้เนี่ยโตยี่สิบแปดนะครับเพลาด้านนี้ โตยี่สิบนะครับ ตัวนี้ ถอดออกได้นะครับ ตัวยี่สิบ ตัวนี้สวมเพลาอยู่นะครับ ให้ดูภาพนะครับ นี่นะครับ ถ้าต้องการเพิ่มแรงบิดก็คือเอาเข้าด้านนี้ นี่ก็จะช้าลงนะครับ แต่ว่าเพิ่มแรงบิดขึ้นนะครับ ขับโหลดอะไรที่หนักๆได้นะครับ แต่ถ้าต้องการรอบสูงๆนะครับ รอบสูงๆความเร็วเพิ่มขึ้นเราเข้าด้านนี้นะครับ ถ่ายให้ดูตามนี้นะครับ ชิ้นงานจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ขอบคุณครับ